ด้วยปณิธานอันมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์คุณภาพการศึกษา สู่การเป็นผู้นำทางวิชาการที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ ขอต้อนรับสู่เกียรติประวัติ และเส้นทางความภาคภูมิใจ ของผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธาวาสท่านใหม่ นางสาวจิรนุช บุญสิน ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นชาวอำเภอสัตหีบโดยกำเนิด เป็นบุตรีคนที่สองในจำนวนพี่น้องสามคน ของเรือตรีสุวรรณและคุณแม่ประยูรศักดิ์บุญสิน ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับว่าที่ร้อยตรีศรีหนาถดวงตาทิพย์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนวัดบุญสัมพันธ์ รากฐานการศึกษา เริ่มต้นระดับประถมศึกษา ณ โรงเรียนนาวิกโยธินบูรณะ และโรงเรียนสัตหีบ สาขาหนึ่ง ฐานทัพเรือสัตหีบ และระดับมัธยมศึกษา ณ โรงเรียนสิงห์สมุทร ในนาม รุ่นสีส้ม ด้วยความเป็นเลิศทางวิชาการ ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เกียรติยมอันดับสอง จากมหาวิทยาลัยบูรพา ตามโครงการคุรุทายาทรุ่นที่สี่ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับทุนการศึกษาจากคุรุสภา ศึกษาต่อในหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต จนกระทั่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพา บนเส้นทางราชการกว่า สามสิบเอ็ด ปี ท่านสั่งสมประสบการณ์ความเป็นครูผู้สอน ณ โรงเรียนชุมชนวัดเขาไม้แก้ว และโรงเรียนบ้านคลอด รวมระยะเวลา สิบเจ็ด ปี ก่อนก้าวสู่เส้นทางนักบริหารอย่างเต็มภาคภูมิ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รุ่นวาเลนไทน์ ณ โรงเรียนบ้านทุ่งคา เป็นเวลา สี่ ปี วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก้าวสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนบ้านทุ่งละหาร บริหารงานด้วยความมุ่งมั่น เป็นเวลา สี่ ปี และในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งคาอีกครั้ง เพื่อพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาถึง หก ปี จวบจนวาระปัจจุบัน ด้วยประสบการณ์อันทรงคุณค่าและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ท่านพร้อมแล้วที่จะนำพาโรงเรียนวัดสุทธาวาสสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมแสดงความยินดี และเป็นเกียรติในวาระโอกาสสำคัญครั้งนี้ นางสาวจิรนุช บุญสิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดสุทธาวาส
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบ